สวัสดีครับผมก๊อฟจากร้าน Snapshot นะครับ วันนี้ฮะผมมากับ Action Cam ตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย DJI ครับ นั่นก็คือตัวนี้ฮะ Osmo Action 5 Pro จะเป็นยังไงไปครับผม ไป แกะเลยนะครับ นี่ครับก็มีกล่องใส่นะฮะ accessory นะครับ มาแล้วครับเพื่อนๆ Action 5 Pro ผมสวยๆ ด้านล่างนี้นะครับ ตัวเลนส์ครับผม 155 องศาครับ ค่า f ให้มาที่ 2.8 นะครับผม รูชาร์จเป็น Type C เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ครับตัววงแหวนด้านในครับผมสีแดงเข้ามาเป็นกิมมิคเล็กๆนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ฮะยางตัวนี้ถอดได้ครับผมดีไซน์แบบว่ามี texture หน่อยนะตรงนี้นะแล้วด้านล่างครับผมเป็นตัวคลิปล็อกแบบแม่เหล็กเหมือนเดิมนะผมตรงนี้ฮะมันใหญ่ขึ้นนะฮะกดง่ายขึ้นนะแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็ยังเป็นรุ่นเดิมอยู่นะครับใครที่ซื้อเซ็ต combo ตัว 4 ไปนะฮะตัวรุ่น 5 ก็สามารถใช้แบตตัวเดิมได้นะครับเดี๋ยวเรามาดู frame rate ตอนนี้ครับ 1080 ครับผมนะให้มาสูงสุดที่ 240 เฟรมนะครับที่ 2.7K ครับสูงสุดที่ 120 เฟรม 2.7K 4:3 ก็ 120 เฟรมครับ 4K 16:9 120 เฟรม 4:3 ครับ 120 เฟรม Rock Steady ครับผมเปิดปิดได้แล้วก็มีก็แบบ Plus นะครับผมส่วนมุมกล้องครับสามารถเลือกได้นะ Wide Standard Steady ครับผมจะเลือก Ultra Wide ได้ด้วยครับเดี๋ยวเรามาดูตัวโหมดกันนะครับมีตัว Photo ครับผมนะครับวิดีโอครับ Super Night ครับดูตัว Subject Tracking นะครับผมเห็นกรอบเหลืองๆไหมฮะนี่ฮะถ่ายพี่เสือนะครับผมตากล้องของเรานะ Slow Motion ครับ Time Lapse ครับตัวนี้นะครับมีความจุในตัวด้วยนะครับผมนะใช้ได้อยู่ที่ 47.8 กิกนะครับแล้วก็ผมใส่ตัว Micro SD card 64 กิกนะครับผมก็ใช้ได้ 59.3 กิก สวิตช์เลือกได้ครับนี่ฮะ Switch Storage นะครับผมไปที่ SD card นะครับผมนะหรือจะสวิตช์กลับมาที่ตัวความจำในเครื่องก็ได้ internal storage นะครับนี่ครับผมจะมา test ตัวระบบของตัว Osmo Action 5 Pro นะครับ Rock Steady แล้วก็ Rock Steady Plus นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวแถมตัว Osmo Action 4 ให้ด้วยนะทำเหมือนกันเลยนะฮะไปครับผมไม่เลื่อนไป เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ชอบไหมครับผม DJI Osmo Action 5 Pro สามารถมาซื้อได้ที่หน้าร้านนะ อยู่ที่ Fortune Town พระราม 9 ชั้น 2 หรือใครไม่สะดวกมาครับ สั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้เลยฮะ Shopee Lazada TikTok ใครยังไม่มั่นใจ อยากจะมาทดลองสินค้าด้วยตัวเองฮะสามารถ walk in เข้ามาได้ที่หน้าร้านเลยนะ ผมก๊อฟนะครับก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม กดไลค์ให้ร้าน Snapshot ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ